ในส่วนของการ์ดจออย่าง NVIDIA เนี่ยก็สามารถใช้ได้ทุกรุ่นเลยนะ เพราะว่าสเปคขั้นต่ำเนี่ยปัจจุบันคือแทบจะไม่เห็นแล้วในตลาดนะครับ ซึ่งปัจจุบันคือเริ่มต้นด้วยรุ่น RTX อย่าง 3050 40 กว่า 4000 ซีรีส์ 2000 ซีรีส์ที่มีขายมือ 2 นะครับ ในส่วนของ GTX เนี่ยจะเหลือแค่รุ่น 1650 หรือ 1660 นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะ ราคาถูกด้วยในปัจจุบันนะครับ สุดท้ายในเรื่องของ AMD ก็ถ้า R5 เนี่ยก็ไม่มีแล้วเนาะก็จะแนะนำเป็นรุ่นของ RX 580 นะครับ ที่ราคาอยู่เริ่มต้นประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์กับคนตัดต่อพอสมควรนะครับ เพราะว่าตัดต่อเนี่ยหลักๆจะไปหนัก CPU กับ RAM มากกว่าการ์ดจอนะ ถามว่าการ์ดจอใช้ไหมก็ใช้แต่ว่าไม่ได้ใช้แบบ เป็น main หลักเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของ Disk Space หรือเนื้อที่นะครับ ก็คือแนะนำว่าขั้นต่ำต้องมี2 GB นะครับ ส่วนตัวผมเองผมมองต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเนื้อที่ของคอมพิวเตอร์เนี่ย เขามี2 กิกแหละ แต่เวลาเราตัดต่อ เวลาเราเริ่มทำงานหรือเริ่มทำ station เริ่มอะไรเกี่ยวกับการตัดต่อนะครับ แนะนำว่าควรมี external ไว้นะครับ เพราะว่า external นะจะมีผลต่อเรื่องเวลาคุณย้ายสถานที่ เวลาคุณย้ายคอมพิวเตอร์ หรือเวลาคุณเหมือนแบบจะต้องออกกองเนี่ย สามารถพกพาไปไหนมาไหนทำงานได้สะดวกมากเลยนะครับ โอเค แล้วก็เรามาดู recommend ที่เขาแนะนำนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้ได้แบบไม่สะดุด ไม่มีปัญหาเรื่องของ hang หรือว่ามีโอกาสจะมีปัญหาเรื่อง hang น้อยๆเนี่ย แนะนำเลยครับเป็นดังนี้นะครับ ก็เริ่มต้นด้วย Windows 10 64 บิตเป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ CPU เป็น Intel หรือ AMD ก็ได้แต่ขอเป็น Multi Core Processor with at least 3 GB แปลว่ายังได้เหมือนเดิมครับก็คือ Ryzen 3 หรือ Intel Core i3 เนี่ยเป็นต้นไปได้เลยนะ เพราะว่า Intel Core i3 หรือแม้กระทั่ง AMD Ryzen 3 ที่เป็นตัว start ของทุกยี่ห้อทั้ง 2 ยี่ห้อนี้เนี่ย จะเริ่มต้นด้วย3 GHz นะครับผม ในส่วนของการ์ดจอเนี่ยเขาเขียนแล้วว่าขอแบบเป็นขั้นต่ำแรม2 กิกขึ้นไปนะ และเป็นแบบ VRAM นะครับ วงเล็บไปว่า GeForce GTX 1050 และ AMD Radeon RX 560 นะครับ ผมแนะนำไว้ก่อนว่าในรุ่นที่เราได้ยินชื่อเนี่ยไม่มีขายแล้วนะ ถ้ามีขายจะเป็นมือ 2 ซึ่งโอ้โหยังหายากเลยนะครับ ถ้าใครอยากได้การ์ดจอราคาถูกเนี่ย ผมก็จะแนะนำเป็นรุ่น GeForce GTX อาจจะเป็น 1650 หรือ 1660 นะครับ เพราะว่า GeForce GTX รุ่น 1650 เนี่ย ยังค่อนข้างมีขายอยู่แล้วก็ราคาไม่แพงด้วยครับผม ในส่วนของ AMD Radeon เนี่ยก็จะมีตั้งแต่รุ่น RX 580 ยังมีขายอยู่นะ แล้วก็ราคาค่อนข้างไม่แพงด้วยครับ ดังนั้นถ้าเกิดว่าถ้าใครอยากจะ save cost หรือมีงบน้อยแต่อยากได้แบบ Spec Recommend เนี่ย ก็แนะนำว่า RX 580 ค่อนข้างจะเหลือๆเลยครับ แต่ว่าถ้าใครมีสเปคใหญ่หน่อยก็จะใช้รุ่นอะไรก็ได้นะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นแค่ recommend เฉยๆนะครับ ต่อมาก็เป็น minimum ของเวอร์ชัน Mac กันบ้างนะครับ ในส่วนของ Operating System หรือ OS นะครับ ก็บังคับเลยว่าขั้นต่ำขอเป็น Mac OS 10.13 หรือ High Sierra นั่นเองนะครับ ส่วน CPU เนี่ยก็จะเป็น Intel หรือ AMD ก็ได้ ในส่วนของ CPU ของ Mac เนี่ยก็จะมี Intel หลงเหลืออยู่นะครับ ดังนั้นต้องแจ้งไว้ก่อนว่า Intel สามารถใช้ได้นะครับ เพราะว่า Mac ก็คือมี CPU Intel ที่ขั้นต่ำความเร็ว2 GHz เหลืออยู่นะครับ แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยก็จะเป็น M Series แล้ว เช่น Apple M1 M2 M3 M1 มีแบบ M1 Pro M1 Max M1 Ultra M2 Pro M2 Max M2 Ultra อะไรนี่เนาะก็สามารถใช้ได้หมดนะครับ ในส่วนของแรมขั้นต่ำคือ4 กิกเช่นกันนะครับ ส่วนการ์ดจอเนี่ยก็จะเป็นแบบ HD Graphic 5,000 หรือเป็น NVIDIA หรือเป็น AMD Radeon นะครับ ในส่วนของ Mac เนี่ยน่าจะโฟกัสที่ Intel HD Graphic 5,000 นะครับ ซึ่งสำหรับ iMac บางรุ่นที่เป็นรุ่นเก่าหน่อยก็ยังมีคนใช้อยู่นะครับ Intel HD Graphic 5,000 นะครับ ส่วนเนื้อที่ก็ขอแบบ2 GB เป็นต้นไปนะครับ ต่อมาก็คือเป็นเรื่องของ recommend ของ Mac นะครับ ในส่วนของ recommend ของ Mac เนี่ยก็จะเริ่มต้นด้วย Mac OS 10.15 นะครับ ซึ่งหมายความว่า High Sierra นี่แหละ แต่ว่าเป็นรุ่น 15 เป็นต้นไปก็ยังใช้ได้นะครับ ส่วน processor เนี่ยก็จะมี Intel หรือ AMD ที่เป็น multi core นะครับ ในส่วนของ Intel เนี่ยของ Mac เนี่ยก็จะมี multi core อยู่แล้วไม่น่าห่วงอะไรเนาะ โดยเฉพาะ M series เองเนี่ยก็ค่อนข้างจะมี multi core แล้วด้วยนะครับ ส่วน RAM เนี่ยก็คือเขียนว่า8 กิกเป็นต้นไปนะครับ ผมต้องแจ้งไว้ก่อนว่าอย่างที่ผมบอกครับยิ่งแรมเยอะยิ่งดีนะครับ เพราะว่าจะมีผลต่อการประมวลผลของโปรแกรมตัดต่อมากครับ ในส่วนของกราฟิกการ์ดเนี่ยก็บังคับว่าขั้นต่ำ2 GB VRAM เนาะก็อย่างที่ผมบอกเป็นเบื้องต้นนะว่า Mac เนี่ยเป็นมีการ์ดจอในตัวเนาะบางรุ่นจะเป็นการ์ดจอสูงแล้วไม่น่าห่วงอะไรเนาะในส่วนของปัจจุบันที่เป็น M Series เนี่ยการ์ดจอเนี่ยค่อนข้างจะแรงด้วยนะครับ ในเรื่องของ Disk Space หรือเนื้อที่เนี่ยก็คือขอ4 กิกเป็นต้นไปนะครับ ผมขอให้คำแนะนำเพิ่มเติมนะครับว่าเวลาใครซื้อคอมพิวเตอร์เนาะถ้าใครอยากจะจริงจังกับสายตัดต่อนะครับ แนะนำว่าขอให้เป็น Core i5 หรือ Core i7 เลยก็ดีมากนะครับสำหรับคนใช้ Intel แต่ถ้าเกิดใครใช้ AMD แนะนำว่าเป็น Ryzen 7 Ryzen 9 ก็จะดีเหตุผลเพราะว่าเวลาตัดต่อจริงเนี่ยโหค่อนข้างจะ overload มากครับสำหรับ CPU เนาะในส่วนของ RAM เนี่ยก็สักประมาณ 64กำลังดีเลย เพราะว่า 64 เนี่ยเผื่อบางคนจะทำกราฟิกทำPhotoshop ทำ Illustrator ทำ After Effects เนี่ยหรือแม้กระทั่งอัดเสียงเนี่ยก็สามารถทำใส่ประกอบสลับไปมาได้โดยที่ไม่สะดุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคนที่อยากจริงจังกับสายตัดต่อ แต่ว่าใช้แรม8กิกเนี่ยผมแจ้งตรงๆเลยว่าเวลาคุณตัดต่อปุ๊บ คุณอยากจะทำอย่างอื่นด้วย เช่นว่าอยากจะไปทำPhotoshop ทำ Illustrator ทำ After Effects เนี่ย คุณจะต้องปิดโปรแกรมก่อนแล้วค่อยไปทำเพราะไม่งั้นคือแรมมันจะไม่พอนะครับ ซึ่งจุดนี้เป็นจุดปัญหาใหญ่สำหรับหลายคนที่เวลาซื้อคอมพิวเตอร์ปุ๊บ ไม่ค่อยสนใจแรมไปสนใจ CPU นะ ต้องบอกเลยว่าไม่พอ ในส่วนของค่าเกิด PC เนี่ยผมแนะนำว่าถ้าการ์ดจอจะให้เสถียรสำหรับการตัดต่อจริงๆเนี่ยผมเคยใช้นะ 1660 ก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์เนาะแต่ในส่วนของAMD อาจจะแนะนำให้เป็นเหมือนแบบ RX 6600 ก็จะดีมาก เพราะว่าเวลา Export Render เนี่ยมันช่วยกันได้นะครับ ส่วนเนื้อที่นี่ก็เหมือนเดิมอย่างที่ผมบอกตั้งแต่ตอนต้นเลยว่าถ้าเกิดคุณมี external hard disk ในการทำงานมันจะดีมาก เพราะว่าเวลาคุณออกไปไหน เดินทางไปที่ไหน หรือจะต้องทำอะไรบางอย่างเนี่ย การที่มี external hard disk จะช่วยตอบโจทย์จุดนี้ได้ เช่นเวลาคุณไปออกกอง คุณอยากจะโหลดฟุตลง ไม่ต้องมาแบบเอาเมมมาโหลดให้เสียเวลา หรือจะต้องไปทำนู้นทำนี้ หรือว่ามีปัญหาเรื่องของแบบ คอมพิวเตอร์ย้ายคอมพิวเตอร์โอนไฟล์ไม่มีเนี่ย หรือจะมีปัญหาเหมือนแบบในการโอนไฟล์แบบขี้เกียจโอนไปมาให้มันแบบเสียเวลาเนี่ย การพก external hard disk ไปเนี่ย แล้วก็โอนจบถ่ายทีเดียวเนี่ยก็จะดีเลยนะครับ อีกสำคัญสิ่งหนึ่งคือควรจะมีลำโพงด้วยนะ หรือว่าควรมีจอดีๆด้วยนะครับ เหตุผลคือนี้ครับหลายคนเวลา grading สี หรือไปทำอะไรก็ช่างเนี่ยในเรื่องของสีจอเนี่ย พอจอสีเพี้ยนปุ๊บเนี่ยเวลาเราไปส่งลูกค้าเนี่ยลูกค้าบางทีอาจจะมีสีจอที่ไม่ตรงนะครับ ถ้าเกิดว่าเรามีการ calibrate จอ มีการเช็คเรื่องของสีจอ เรื่องของความอิ่มของสีจอก็จะดีมากเลยนะครับ มันจะมีผลต่อ คุณภาพงาน แล้วก็ เป็นการบอกต่อของลูกค้านะครับ ถ้าเกิดคุณทำงานออกมาดี ลูกค้าก็บอกต่อคุณได้เรื่อยๆนะครับผม